แซลมอน ไอ้ยา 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 ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ไอ้ยา เก่งจังเลย ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ เอา กำแบ กำแบสิ แซลมอน ตบมือแปะแปะ เร็ว ตบมือแปะแปะ ไอ้ยา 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 ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ